สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับตายอีกครั้งทางช่อง Maehongson Creative กับเรื่องราวดีๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ตอนนี้นะคะตายอยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทีมงาน Maehongson Creative ของเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศ ของประเพณีที่สำคัญของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกหนึ่งประเพณีค่ะ ประเพณีนี้นะคะก็คือประเพณีปอยอ่องจ้อด หรือประเพณีแห่ต้นเกี๊ยะหรือต้นแปกนั่นเองค่ะสำหรับบรรยากาศภายในงานนะคะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะเราก็อยู่กับนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ นายกแมวนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านคะ ประเพณีแห่ต้นเกี๊ยะหรือปอยองจอดเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
คือแห่ต้นเกี๊ยะนะครับ หรือว่า อ่องจ้อของเราเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นประเพณีเดียวคือวันออกพรรษานะครับ หรืองานออกพรรษานะครับ อันนี้เป็น วันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับ หรือว่าวันสุดท้ายของการประเพณี หรืองานปิดเทศกาลนะครับ ลักษณะก็คือวันนี้ก็เปรียบเสมือนว่า เป็นการนะครับ จุด ไฟนะครับ เพื่อให้ทางแสงสว่างนะครับ เป็นความเชื่อทางพุทธธรรมนานนะครับ เกี่ยวในเรื่องของศาสนาที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ลงมาโปรดมนุษย์นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนและเป็นกระบวนการนะครับ นี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่สืบเนื่องมาจากทางความเชื่อทางพุทธศาสนานะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะครูหนึ่งคะ ขบวนของเราวันนี้มีกี่ขบวนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็ขบวนวันนี้ต้นแปลกจะมีทั้งหมดอยู่7ขบวน ขบวนแรกจะเป็นของเทศบาล ส่วน 2 3 4 5 6 7 จะเป็น 6 ชุมชน นะครับ ส่วนมากขบวนเทศบาลเนี่ยจะประกอบด้วยนางรำซึ่งมีประมาณ 150 ชีวิตวันนี้ ที่จะรำไตนะครับ เดี๋ยวประมาณ6:20เนี่ยเราจะเริ่มด้วยการรำไตก่อน แล้ว6:30เราจะเคลื่อนขบวน ขบวนจะเคลื่อนไปจนถึงบริเวณสี่แยกคุณลุงประภาสสิงหนาถบำรุงหรือที่เราเรียกติดปากว่าแว่นท็อปเจริญเนี่ยเราจะให้ขบวนต้นแปลกเนี่ยตรงไปจนถึงป๊อกกาดก่อนทั้ง7ขบวนจะไปรออยู่ตรงนั้น และเราก็จะปิดถนนตรงนั้นเพื่อให้นางรำเนี่ยรำเพื่อจะเก็บภาพประวัติศาสตร์สำหรับคนที่เขาอยากจะเก็บไว้ตอนเฒ่าคนแก่ว่าเขาได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน ปอยเหลิน11 เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าไปที่เวทีที่ยงกาดเพื่อที่จะมอบรางวัลชุดไตชาย ชุดไตหญิงในวันที่เราแห่จองพลาพร้อมกับมอบรางวัลจองพลาหน้าบ้าน หลังจากนั้นแล้วก็จะมีการประกวดลำนกลำโตและมอบรางวัลประมาณนี้ครับวันนี้
ก็ดีมากที่เราได้ย้อน กลับมาได้มาสืบสานอนุรักษ์ไต นะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เข้ามานะ มาร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของเราที่ดีงามอย่าให้หายไป
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขบวนของเราก็มีทั้งหมด 7 ขบวนนะคะ แล้วก็ภายในงานเนี่ยจะมีการแสดงของชาวไทยใหญ่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันค่ะ
ช่วงค่ำวันที่ 18 ตุลาคม 2565 นายปกรณ์ จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมกับพี่น้องประชาชนทั้ง 6 ชุมชน สืบสานประเพณีแห่ต้นแปก หรือต้นเกี๊ยะของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเป็นจำนวนมาก ปีนี้มีขบวนแห่ต้นแปกหรือต้นเกี๊ยะจำนวน 7 ขบวน จากบริเวณหน้าเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ไปตามถนนสิงหนาทบำรุง สิ้นสุดที่บริเวณที่ทำการชุมชนป๊อกกาดเก่า เพื่อจัดประกวดฟ้อนรูปสัตว์สี่เท้าสองเท้า ได้แก่รำนกและรำโต ตามประเพณีไทยใหญ่เรียกงานนี้ว่า ปอยอ่องจ้อด หรือปอยก๋อยจ้อด คืองานประเพณีดับไฟเทียน ปิดเทศกาลออกพรรษา เพื่อส่งเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาโปรดเหล่ามวลมนุษย์ในช่วงออกพรรษา และกลับขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อถึงวันแรม 8 ค่ำเดือน 11 หลังออกพรรษา 7 วัน ชาวไทยใหญ่ในแม่ฮ่องสอนจากชุมชนต่างๆ จะร่วมกันนำต้นเกี๊ยะหรือไม้สนมาผ่าเป็นซีกเล็กๆ มัดรวมกันเป็นต้นเทียนขนาดใหญ่ ประดับประดาติดประทีปโคมไฟ สว่างไสวสวยงาม พร้อมด้วยข้าวตอกดอกไม้ ผลไม้นานาชนิดมาร่วมขบวนแห่ไปตามถนนในเขตเทศบาลเมือง แต่ละขบวนนอกจากจะมีต้นเกี๊ยะที่ประดับประดาอย่างสวยงามแล้ว ยังมีการฟ้อนรำจำลองสัตว์ป่าหิมพานต์ เช่น ฟ้อนนกกิ่งกะรา หรือฟ้อนกินรี ฟ้อนโต เชื่อกันว่าเป็นสัตว์ป่าในหิมพานต์ชนิดหนึ่ง ภายในงานนายปกรณ์ จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ได้มอบรางวัลผู้ชนะการประกวดรำนก รำโต การประกวดแต่งกายชุดไตสวยงาม และการประกวดจองพาราหน้าบ้าน จากนั้นแต่ละชุมชนที่นำต้นเกี๊ยะมาร่วมขบวนแห่ ก็จะนำต้นเกี๊ยะไปถวายยังวัด และจุดไฟต้นเกี๊ยะ เป็นการส่งเสด็จพระพุทธเจ้ากลับสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถือเป็นการปิดเทศกาลออกพรรษาอย่างสมบูรณ์ตามความเชื่อของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะคุณผู้ชมคะและนั่นก็เป็นบรรยากากาศของประเพณีปอยอ่องจ้อด หรือประเพณีแห่ต้นเกี๊ยะหรือต้นแปกของพี่น้องชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็เป็นการปิดเทศกาลออกพรรษาด้วยค่ะท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนำโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ที่ได้จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้น เพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ และฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจ Facebook และ YouTube Maehongson Creative เพื่อคอยติดตามชมสิ่งดีๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ